สวัสดีค่ะ วันนี้ปิ้นอยู่ที่ VST ECS ประเทศไทย ผู้นำด้านสินค้าโซลูชันไอทีของไทย วันนี้มาพบกับปิ้นในรายการ CEO Talk ทอล์คทุกโอกาสธุรกิจค่ะสำหรับสินค้าที่เราจะนำมาพูดคุยกันในวันนี้ ก็ถือว่าเป็นยนตกรรมแห่งโลกอนาคตเลยก็ว่าได้ค่ะ และอย่างที่ทราบกันดีค่ะว่าตอนนี้กระแสการรณรงค์เรื่องสภาวะโลกร้อนหรือ global warming เป็นเรื่องที่คนรุ่นใหม่และหลายบริษัทชั้นนำให้ความสนใจค่ะ โดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณสมศักดิ์เพชรทวีพรเดช CEO ที่จะมาร่วมทอล์กพูดคุยถึงโอกาสที่จะช่วยตอบโจทย์นักธุรกิจรุ่นใหม่ ให้สามารถสร้างรายได้ และขยายการเติบโตให้กับธุรกิจกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะคำถามแรกเลยปินคิดว่าเป็นคำถามที่ทุกคนเนี่ยอยากจะถามนะคะ ก็อยากจะให้คุณสมศักดิ์ช่วยเล่าที่มาที่ไปนะคะ ว่าทำไม VST ECS เนี่ยที่เป็นผู้นำด้านสินค้า IT มองเห็นโอกาสอะไรถึงได้มาทำตลาดมอเตอร์ไซค์ EV คะ
เรื่องนี้มันค่อนข้างจะยาวนะครับเชิญเนี่ยเราได้รู้จักลูกค้าของเราที่มาซื้อของกับเราเป็นโปรเจกต์นะครับค่อนข้างจะใหญ่ แล้วพอได้คุยกันก็เหมือนถูกชะตากันนะครับโดยเจ้าของบริษัทก็ เขาเป็นผู้ออกแบบผลิตสินค้ามอเตอร์ไซค์ก็มานำเสนอผมมานานนะครับผมใช้เวลาตัดสินใจนาน แล้ววันดีคืนดีผมได้ไปดูข่าวดูอะไรเนี่ยได้เห็นว่า เรื่อง EV กำลังมาแรง เลยตอบตกลงเขามาเป็นตัวแทน ยี่ห้อมอเตอร์ไซค์ของเขานะฮะในการทำตลาด นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ครับสิ่งที่ผมเลือกเขาเนี่ยก็บอกได้ตรงๆว่า ผมอยากจะเพิ่มช่องการจำหน่ายใหม่ๆ หาธุรกิจมาใหม่มารองรับ ให้มีความหลากหลายก่อนที่จะเป็นไอที ตัว EV ก็เหมือนหนึ่งเป็น IoT ตัวหนึ่งครับซึ่งสามารถอนาคตอาจจะต้องต่อเข้ากับอินเทอร์เน็ตต่ออะไรได้ แล้วก็เป็น สิ่งหนึ่งที่ ทุกวันนี้เขามองเรื่องของ Green Environment คือรักษาโลกสีเขียว ตัวนี้ก็จะช่วยได้ครับเรื่องของ มลภาวะของเสียง เรื่องของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ช่วยลด PM 2.5 นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ มอเตอร์ไซค์คันนี้ ผมคิดว่าการออกแบบการดีไซน์ ได้ยอดเยี่ยมครับและเราจึงเสนอเป็นตัวแทนแต่ผู้เดียวในการขายยี่ห้อโทมัสครับ
อยากจะถามในแง่ของการลงทุนแล้วก็ความคุ้มค่าระยะยาวกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าค่ะคุณสมศักดิ์
เรื่องการลงทุนเนี่ยผมว่ามันประหยัดแน่นอนนะครับสิ่งที่สำคัญสุดคือผมให้คนรถผมนะครับใช้ เป็นการทดลองในการขับมาทำงานที่บ้านทุกวันนะครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือว่า เขาเติมน้ำมันถ้าใช้มอเตอร์ไซค์คันเดิมของเขาเติมน้ำมันเดือนละ500เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องปีละ2ครั้งนะครับครั้งละ600 1,200ผ้าเบรกน้ำมันเบรกปีละ600นะครับเราว่าโอเคไปงั้นไป พอเขามาใช้ รถไฟฟ้า EV ของผมเนี่ยนะครับผมก็ทดลองให้เขาใช้อยู่ ใหม่ๆเขาไม่ชอบ พอขับไปได้สัก 3-4 วันเขาเริ่มชอบแล้วเขาอยากได้ละ เหตุผลก็คืออะไรนะฮะหนึ่ง ทำให้เขามีเงินเหลือในกระเป๋า เขาวิ่งไปกลับเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย คันที่ผมให้เขาเนี่ยมันวิ่งได้ประมาณ 35-40 กิโลเมตรต่อครั้งต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
ผมตีง่ายๆเลยให้เขาชาร์จทุกวันเลยวันละ30 บาทวันละ6 บาท30 วัน180 บาทเอง
อืม
เงินเหลือ320แล้วจะมีเงินเหลือ 1,200 ต่อปี
ต่อปีค่ะ
รถอันนี้ผมก็คุ้มครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ มันช่วยลดหลายๆอย่างครับลดควันดำลดคาร์บอนไดออกไซด์ สภาพแวดล้อม PM 2.5 มันก็จะช่วยลดลงไปได้ด้วย
อืม
อันนั้นคือสิ่งหนึ่งที่ว่าเข้าไปนะครับ
นั่นคือระยะยาวที่พูดถึงนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้ค่ะคุณสมศักดิ์อยากจะฝากอะไรถึงผู้ที่ก็มีความสนใจในรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า EV เนี่ยค่ะแต่ก็ยังมีความลังเลอยู่นิดหน่อยในด้านการลงทุน
ก็จริงๆแล้วเนี่ยรถคันหนึ่งเนี่ยครับราคาพอๆกับ รถมอเตอร์ไซค์ทั่วๆไปนะครับเพราะฉะนั้น การลงทุนเนี่ยเราก็มีแบงก์กรุงศรีออโต้หรือมีไฟแนนซ์เข้ามารองรับในการที่จะทำตรงนี้ที่เกิดขึ้น นะครับ อันที่สองเนี่ย รถคันนี้จดทะเบียนกรมการขนส่งได้
อืมค่ะ
นะครับระยะเวลาการประกันเนี่ยเราก็มีรับประกัน2 ปีอยู่ละแบตเตอรี่2 ปีมอเตอร์2 ปี กล่องควบคุมอิเล็กทรอนิกส์2 ปีเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ย มันคุ้มค่าครับแล้วก็อย่างหนึ่ง การดีไซน์ออกมาการขับเคลื่อนออกมาเนี่ย เรามีระบบป้องกันขโมยด้วย มีระบบกดรีโมทป้องกันขโมยถึงแม้เขามีกุญแจ
อืม
ถ้าเขามีโหลดป้องกันขโมยมารีโมทออกไปเนี่ยก็ขับออกไปไม่ได้ หรือ เรายกแบตเตอรี่ออกเลยในตัวรถรถมีแบตเตอรี่อยู่ มันก็ช่วยได้อันหนึ่งที่เกิดขึ้น นะเพราะฉะนั้นไอ้รถคันนี้นะครับเป็นรถที่ตอบโจทย์ ให้กับคนที่จะมาใช้แล้วก็เรื่องเสียงไม่มีครับเงียบมาก
เงียบมาก
นะครับเรา บางรุ่นเราสามารถต่อกับ USB ฟังเพลงได้เลย
อ๋อจริงเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
นะครับตรงนี้ก็ขับแล้วเรากำลังจะออกรุ่นใหม่ นะครับ
ค่ะ
ที่ ขอโฆษณานิดนึง ที่จะมาตอบพวกที่เป็นไรเดอร์วิ่งได้ประมาณ100 ถึง 120 กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง สำหรับพวกที่ไรเดอร์ส่งของ ส่งอาหาร โอ้เราลองได้ผมเชื่อว่า ตอนนี้ออกมานะครับจะประหยัดเงินให้กับไรเดอร์ปีเดือนเดือนหนึ่งเนี่ย ผมว่าแทนค่าน้ำมันได้เลยครับอาจจะ save ไปถึง 70-80%
อืม ค่ะ หลังจากที่ได้ฟัง CEO ของเราไปแล้วนะคะ คงทำให้หลาย ๆ ท่านได้มองเห็นโอกาสทางธุรกิจเพิ่มเติมมากขึ้นอย่างแน่นอนเลยค่ะ หากสนใจโมเดลไหนนะคะ ได้รีบจับจองกันได้เลยนะคะ และหากต้องการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เพิ่มเติม หรือสนใจสมัครเป็นตัวแทนจำหน่าย สามารถติดต่อได้ที่บริษัท VST ECS ประเทศไทยจำกัด หรือโทร 020329999 ทางเรายินดีให้บริการค่ะ และสำหรับวันนี้คุณสมศักดิ์และปินก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ จะเป็นสินค้าอะไรอย่าลืมกด subscribe ไว้เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจาก VST ECS ผู้นำด้านสินค้า Solution IT ของไทยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ